ข้อมูลอัปเดตแพท 2.2 จะมีอะไรใหม่กันบ้างไปรับชมกันเลยครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact กันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมไทโยคุง วันนี้ไทโยคุงจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องแพท 2.2 นะครับ คำเตือน ข้อมูลนี้ยังไม่แน่นอน 100% นะครับ อาจมีเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับ ตู้ตัวละครของแพท 2.2 ในครึ่งแรกจะเป็นชายหรือว่าทาทาเลียนะครับ และแน่นอนว่าในตู้แรกนี้จะมีโทมะอยู่ด้วยนะครับ ส่วนครึ่งหลังของตู้ตัวละครจะเป็น Hu Tao นะครับ และต่อไปจะเป็นสิ่งที่จะมาพร้อมกับแพท 2.2 นะครับ รูปแบบอาณาจักรในกาน้ำชาแบบใหม่ เป็นรูปแบบธีมญี่ปุ่นเลยนะครับ การตั้งค่ากราฟิกใหม่ Anisotropic Filtering ซึ่งจะทำให้ภาพนั้นมีความคมชัด และมีรายละเอียดมากขึ้นกับพื้นผิวของวัตถุนะครับ ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ เฟอร์นิเจอร์ใหม่ในกาน้ำชา เพื่อนๆสามารถสร้างเฟอร์นิเจอร์มาตกแต่งอาณาจักรของเพื่อนๆได้เลยนะครับผม ธนูใหม่ระดับ 5 ดาว เป็นธนูอัตราคินะครับ และแน่นอนครับผมสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการอัปเดตของ patch ในแต่ละ patch แน่นอนครับว่าต้องไม่พลาดกิจกรรมภายใน patch อย่างแน่นอนนะครับผม และสุดท้าย เกาะซูรุมิ ซึ่งว่ากันว่าเป็นเกาะผีญี่ปุ่นนะครับ และเราอาจจะได้ใช้ไอเทมพวกนี้ด้วยนะครับ อารมณ์เหมือนองเมลจิเลยนะครับเนี่ย มอนสเตอร์ใหม่ในเกาะซูรุมิ ซึ่งแน่นอนว่ามอนสเตอร์ตัวนี้จะทำการตีทะลุเกาะได้ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ เตรียมตัวฮิวกันให้ดีเลยนะครับผม แต่ไอการที่ตีทะลุเกาะนี้อาจจะเป็นสถานะก็เป็นได้นะครับผม ยังไงเพื่อนๆก็ติดตามผ่านไลฟ์นะครับผม โอเคครับผม แล้วล่าสุดในตอนนี้นะครับ ได้มีประกาศออกมาแล้วนะครับว่าจะทำการ live stream ข้อมูลอัปเดตแพท 2.2 ในวันที่ 3 ตุลาคมเวลาไทย 1 ทุ่มนะครับผม เพื่อนๆสามารถติดตามข้อมูลที่การันตี 100% ผ่านทางไลฟ์นี้ได้เลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของแพท 2.2 นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรกันบ้างเอ่ย สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้หากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้นำไปเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ไทโยคุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม